นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ตกประมาท พลาดพลั้ง ต่อบิดาและมารดา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้า จะขอกราบลา อุปสมบท ในวันพรุ่งนี้ หากท่านทั้งหลาย อโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าแล้ว
โยมอย่าเพิ่งอาบน้ำต้องปลงผมนาคให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยอาบน้ำนาค น้ำ พ่อแม่เสร็จแล้วนาคนั่งแทนพ่อแทนแม่ ต่อไปให้พ่อให้แม่อาบน้ำนาค นะโยมนะ นาคจะน้ำแข็งมาใส่ถังน้ำเนาะโยมจะน้ำแข็งก็มาใส่ถังน้ำ
อนุญาตนะครับ
หนาวอยู่นะ เอาเพลงเปิดได้ เพลง เดี๋ยวก่อนนะ หลังจากอาบน้ำนาคเสร็จ
งามแท้สวยแท้สวยแท้
หลังจากอาบน้ำนาคเสร็จนาคก็จะลุกไปใส่ชุดนาค ไปแต่งตัว ตามที่พระอาจารย์สุรพลบอกนะโยมนะ ใครจะนำนาค กลับไปบ้านก่อนก็ได้ แล้วก็ ต้องแห่จากบ้านมาที่วัดให้ทันเวลา 16 นาฬิกานะโยมนะ16 นาฬิกา แต่ถ้าไม่ไปแห่ ก็สามารถอยู่ที่วัดได้เลยอยู่ที่วัดรอพิธีทำขวัญนาคในช่วงเวลา 16 นาฬิกานะโยมนะ 16 นาฬิกา ยังไม่ปล่อยกลับบ้านนะโยมเนาะเพราะเวลาจวนเจียน เวลาจวนเจียนให้เป็นนาคอยู่ที่ศาลาการเปรียญเลย หลังจากทำขวัญนาคเสร็จจะไปฉลองที่บ้านกินเลี้ยงที่บ้านญาติพี่น้องมาเยอะ อันนี้ก็ได้แล้วนะโยมนะแต่ว่าต้องหลังทำขวัญนาคก่อน หลังทำขวัญนาคก่อน จะไปฉลองที่บ้านญาติพี่น้องมากันเยอะเตรียมโต๊ะอาหารไว้ที่บ้านก็สามารถ ไปกินเลี้ยงที่บ้านได้ กินเลี้ยงเสร็จนำนาคมาส่งไว้ที่วัดด้วย นำนาคมาส่งไว้ที่วัด ไม่ต้องรอให้กลับเช้านะโยม กลับเช้าไม่ได้
ยังไงก็ได้น้ำแข็งมาใส่หัวแตกเลย เจอชวนหน้าเข้าไปเย็นเยียบเลย ยังไม่หมดนะถังนั้นน่ะยังเหลืออีก
ชุดนาคโยม เดี๋ยว ไปเปลี่ยนชุดนาคที่ในศาลาการประเรียนนะโยมนะ ชุดนาคนาคของใครนาคของมัน ชุดนาค เตรียมให้พร้อม
ขอเสียงทีมงานพี่นาคดังๆหน่อยจ้า
โอ้นาคจ้าสิกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไปเนี่ยถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ ปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ใจเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำมาเดินตามธรรมะนาคต้องลดละเนจากข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมเนคอยสอนญาติโยมทุกๆวันเนจะจากกันไป จะจากกันไปแล้วใจแท บสิ้นจากไปคลองสิน เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นนะเคยเห็นกันทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากนักพนาคจากไปเนสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนา
เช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 
สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่ จากหน้า วันวานยามเจ็บป่วยนะใครจะช่วยพยาบาล